สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์ หรือว่าณัฐพลคนเมืองช้างนะครับ วันนี้ก็เดินทางมารีวิวที่ดิน ที่อยู่ในเขตพื้นที่ของตำบลโคโค อำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ นะครับที่ดินแปลงนี้มีเนื้อที่ทั้งหมด หนึ่งไร่สามงานแปดสิบสองตารางวา นะครับอยู่ติดกับถนนลาดยาง นะครับมีไฟฟ้าแล้วก็มีประปา นะครับประปาก็จะมีอยู่สองส่วนด้วยกันนะครับประปาหมู่บ้านและก็ประปาส่วนภูมิภาคจังหวัดสุรินทร์ นะครับเพราะฉะนั้นก็สะดวกที่จะนะครับเลือกใช้ประปาแบบไหนก็ นะครับ สามารถเลือกได้นะครับหรือว่าจะใช้ทั้งสองอย่างก็ นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับเนี่ยที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินแปลงสวย นะครับ ทางทิศเหนือเนี่ยนะครับก็จะติดถนนลาดยางเส้นนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้เลยครับมีรั้วรอบขอบชิดเป็นที่เรียบร้อยครับเนี่ยผมจะให้ดูพื้นที่ นะครับที่ที่ดินแปลงนี้นะครับมีการก่อสร้างขึ้นมาก็คือ นะครับรั้วรอบขอบชิดนะครับ แล้วก็มีการถมดินเป็นบางส่วนเดี๋ยวผมจะนะครับนำทุกท่านไปชมนะครับสถานที่จริงนะครับ นี่แหละครับที่ดินที่ผมได้พูดถึงเมื่อครู่นี้ นะครับทางทิศเหนือนี่ติดกับถนนลาดยาง นะครับมีไฟฟ้ามีประปา นะครับนี่พื้นที่นะครับพื้นที่ตรงนี้เลยครับ พื้นที่ที่อยู่ ภายในที่ดินแปลงนี้นะครับ มีรั้วรอบขอบชิดแล้วก็ตรงนี้ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็ถมแล้วนะครับเนี่ย ถมแล้วบางส่วนนี่ครับตรงนี้เลยให้ท่านดู นะครับทุกทุกท่านดูครับตรงนี้ก็ถือว่าถมแล้วนะครับ ถมแล้วแล้วก็มีการสร้างบ้าน เอาไว้หนึ่งหลังนะครับ ขายบ้านพร้อมที่ดินเลยนะครับเนี่ย เนี่ยตรงนี้เลยครับเนี่ยผมให้ดู ตรงนี้นะครับพื้นที่ตรงนี้เนี่ย นะครับมีทั้งนะครับเป็นบ้านเนี่ยสไตล์โมเดิร์น แล้วก็มีห้องน้ำอะไรเรียบร้อยนะครับเป็นบ้านสวน นะครับอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะได้พาทุกท่านมาชม นะครับว่า บ้านที่มีการก่อสร้าง นะครับหนึ่งหลังเนี่ยจะเป็นสไตล์โมเดิร์นโอ้สวยงามทีเดียวนะครับ เนี่ยนะครับดูพื้นที่ ซึ่งก็บริเวณบ้านนะครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับ ทางทิศเหนือเนี่ยนะครับติดถนนลาดยางนะครับ ส่วนทางทิศใต้นะครับเนี่ยมีบ้านหนึ่งหลัง นะครับ ทางทิศใต้เนี่ยติดถนนคอนกรีตเสริมเหล็กครับนี่ครับโอ้โหครับ ทางทิศเหนือเนี่ยติดถนนลาดยางทางทิศใต้ติดถนน คอนกรีตเสริมเหล็กครับ ตรงนี้ไปเนี่ยนะครับถ้าไปทางทิศตะวันตก นะครับก็ประมาณห้าร้อยเมตรก็จะถึงถนน นะครับสุถนนเกี่ยวกับนะครับบายพาสหรือทางเลี่ยงเมือง นะครับก็จะถึงตรงนี้เลยนะครับแต่ถ้าจะไปทางนี้เนี่ย นะครับไปทางตะวันออกก็จะเข้าเมืองสุรินทร์เลยนะครับ ระยะทางจากตรงนี้ไปเทศบาลเมืองสุรินทร์เนี่ยประมาณ ห้า กิโลเมตรเท่านั้นครับ โอ้ขับรถไม่ถึง สิบ นาทีเนี่ยถึงนะครับเทศบาลเมืองสุรินทร์เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ เป็นที่ดินแปลงสวยนะครับถมแล้วบางส่วน นะครับถมแล้วบางส่วนนะครับโอ้เนี่ยรั้วรอบขอบชิดมีบ้านหนึ่งหลัง นะครับขายบ้านพร้อมที่ดินเลยนะครับเนี่ย แล้วก็มีการเนี่ยล้อมรั้ว นะครับทำเป็นเกษตรด้วยครับเนี่ยโอ้เกษตรผสมผสานนะครับสวยงามทีเดียวนะครับ แล้วก็ด้าน ทิศทิศเหนือนี่ก็ติดถนนลาดยางทางทางทิศใต้นี่ถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับมีไฟฟ้า แล้วก็มีประปาประปาก็ประปาหมู่บ้านแล้วก็ประปาส่วนภูมิภาค แล้วก็เป็นโฉนดครุฑแดงนะครับพร้อมโอนได้ทันที นะครับเนี่ยตรงนี้เลยครับ แล้วก็สถานที่ข้างเคียงที่นะครับอยากจะนำเสนอก็คือ มีทั้งโรงเรียนโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับสำนักงานเกษตรจังหวัดนะครับกรมทดลองหม่อนไหม นะครับหรือจะเป็นศูนย์วิจัยพันธุ์พืช นะครับสถานีรถไฟลำชีหรือจะเป็นปั๊มปตทเนี่ย นะครับบริเวณแถวๆนี้เลยนะครับบวกลบแล้วไม่เกินหนึ่งกิโลเมตรนะครับหรือจะเป็นวัดสง่างามวัดประทุมศรัทธาเนี่ยโอ้โหครบวงจรครับ อยู่ในชุมชนตรงนี้เนี่ยซื้อมาเนี่ยสามารถ นะครับอยู่ได้เลยครับเนี่ยมีบ้านให้อยู่ด้วยเพิ่งสร้างใหม่ครับเพิ่งสร้างใหม่ นะครับเนี่ยเจ้าของบ้านหรือว่าเจ้าของที่ดินนะครับ บอกว่าคุณณัฐพลช่วยขายให้หน่อยด้วยความยินดีอย่างยิ่งครับ <laughs> ตรงนี้เลยครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อมาได้เลยนะครับเนื้อที่ นะครับหนึ่งไร่สามงานแปดสิบสองตารางวานะครับขายบ้านพร้อมที่ดิน นะครับ ทางทิศเหนือติดถนนลาดยางทางทิศใต้ติดถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก นะครับแล้วก็ มาดูครับข้ามตรงนี้เลยครับเดี๋ยวให้ท่านดูนะครับ ข้ามมาตรงฝั่งนี้นิดหนึ่งครับเนี่ยก็จะเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นะครับที่ไว้ผลิตน้ำประปานะครับประจำ นะครับชุมชนตรงนี้เลยครับโอ้ใช้กันหลายหมู่บ้านนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้เนี่ยโอ้บรรยากาศนี่ร่มรื่นมากๆนะครับอยู่ใกล้ๆกับแหล่งน้ำขนาดใหญ่ นะครับแล้วก็ทางเข้าออกสะดวกสบายนะครับจะเข้าเมืองก็ใกล้เลยครับใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีเนี่ยโอ้ นะครับสามารถเข้าถึงในตัวเมืองได้ทันทีนะครับ หนึ่งไร่สามงานแปดสิบสองตารางวาขายยกแปลง บ้านพร้อมที่ดินนะครับ สองล้านห้าแสนบาท สองล้านห้าแสนบาทราคาเนี่ยต่อรองได้ด้วยครับ สนจิตสนใจก็ติดต่อกันเข้ามานะครับที่ผมณัฐพลคนเมืองช้างหมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ ศูนย์ แปด ห้า สี่ เก้า ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง แปด สี่ นะครับวันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของที่ดินนะครับแล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับต่างๆที่ติดตามการทำงานของณัฐพลมาโดยตลอด วันนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ